สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องเดินทางไกลแล้วครับ มาซอมป่า
ป่าคะน้าเด้อพี่น้อง
ลุ้นชมนำกันว่าสิหมานบ่ นี่ลองปะทางป่าทางบ้านไว้ครับ มาเลาะป่าทางไกลก่อน เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ จะหมานบ่
สิหมานบ่ สิพ้อเห็ดหยังเนาะ
อุ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะ ว่าแต่ตลาดนัด นี่ทางหน้าเด้อครับ พุ้น ทางพุ้น ทางในอีกเป็น 10 ก็ทางในพุ้น นี่ มาทางพี้อีก ทางนี้มีฮอดแม่ค้า ป๊าด ว่าแต่ตลาดนัด เกือบพอ 50 <laughs> ไปต่อหรือไปทางใดน้อนั่น มาแล้วครับ เห็ดปวกขาวขน
จุดเอาเลย ดึงเอาเลย กุ้มฝน
ห้าหกดอก เข้ามาในป่ามืดกุ้ม บ่เห็นฮอดตะเว็นเลยครับมื้อนี้
กุ้มฝนแฮงเนาะ
ตั้งสามดอกน้อยๆ ปวกขาวขาขน
เปิดแฟลชนำ
เห็ดปวก โอ้ เห็ดปวกก็ได้ เห็ดละโงกขาวครับ สองดอกแรก บานแล้ว ป่าบ่ทันได้เห็นหุงเด้อครับ มันยังมืด ขนาดสวยแล้วเพิ่นกุ้มฝน
กุ้มฝนมาแฮง นับปืออยู่
ดอกเดียวโดดๆ บ่มีหมู่มีพวก บ่ย้านผีหลอกบ่
เอิ้นหมู่มานี่เนาะ นี่เนาะ
มันละโงก กำลังตูมครับ สาม
สามจุ่มเนาะ มัน
ยังว่าบ่ทันหลาย ยังห่าง แต่คนหลายแฮงครับ
คนหลายแฮง รถเป็น 10 กว่าคันแล้วเนาะ ตาเพ็งเนาะ
โอ้ สิ 20 แล้ว
สิ 20 แล้ว
ลงไปนี่เป็น 20 เทิร์นพุ้นแล้ววะ ขึ้นมาก็ 16 17 ล่ะ อ้าว ไข่ขาวก็มา มันผ่านนั่น ผ่านเครือ ดอกมันแตก
ดอกแตกเนาะ
นั่นเอาดอกน้อยนั่น นี่ดอกนี้งามๆ ไข่ขาว
ไข่ขาว
ขาลายเลือดก็มาครับ ขาลายเลือดมาแล้ว เห็นหมู่บ่น้อนี่ ชาเขียวดอกงามๆ ครับ ชาเขียวก็มา มาแล้วครับ มาพ้อไข่ มาพ้อไข่ห่าน ไข่ห่าน 10 ตัวเลยครับอยู่นี่
หมาน
นี่ห้า หกหน่อยๆ กำลังไข่เลยครับ
นี่ดิ ไข่น้อย
ไข่น้อยเอาไว้ ทั้งสอง ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นห้า 10 กว่าครับ โอ้ย คันตูมคือสิงาม
กำลัง
ตูมหมู่หนึ่งก็ใหญ่เติบแล้วนี่ 10 กว่าดอก
ไอ้สองตัว
เอาเคลียร์ถมมาแล้ว เคลียร์ถม ห้าหก เอาสี่พอ หน่อยเอาไว้
ตัวพี่ก่อนเด้อ พี่
เอา เห็นดอกหนึ่งเปิดขึ้นเคลียร์จะเห็นหมู่เพิ่น นี่หนึ่ง ข้างหลังอีกสี่ครับ มีสี่หาไข่ โอ้ย กำลังสอด กำลังนั่นงาม
แดงซ้ำตาเพ็งมัน
ฮะ
มดแดง เออ เอ้ย กัด
เดินมดแดงแล้วมดโตใหญ่
มดอีหยังอ่ะ
ตรงหวานครับ
ก็บ่มี
ขาลายเลือดครับ
หนูหัวดอกแม่ปัวอ้วนว่ะ
บ่ทันมีหมู่ดอก เริ่มมาแล้วล่ะครับ ตูมเพิ่นก็เห็นอยู่ โอ้ย กำลังงาม ขาลายเลือด งามครับ เหยียบ อย่าเหยียบตูม
อ๋อ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
เอาดอก เอาบานก่อน เอาบานก่อน โอ้ เหลืองครับ สามบานสี่จูม จูมมันกำลังงามครับ บานครับ บ่มีหมู่ บานแล้ว
บานละ
น่าสิเริ่มออกใหม่แล้วครับนี่ มาทันพ้อเป็นหมู่ใหญ่อยู่ พ้อละหม่องละดอกสองดอก ขาลายเลือดครับ อู้ เพิ่นดอกใหญ่เพิ่น บานผู้ขาลายเลือด เห็ดพวกนี้ก็เพิ่นได้ออกหมู่ใหญ่ดีครับนี่ หัว สามดอกพุ้นตัวนี่ น้องเพิ่นซ่อนอยู่ทางใต้สอง ว่าแต่ดอกเดียว นั่น ขาลายเลือดครับ เป็นสัญญาณที่ดีเลยตัวนี้ หลายดอกอยู่ครับ ได้มาหกเจ็ดดอกอยู่ สามดอกใหญ่เลยครับ ขาลายเลือด ไข่ขาวครับ ดอกงามๆ เลย ทันพ้อหมู่ใหญ่อยู่ครับ ขาลายเลือด บานก็มี จุ่มก็มี พ้อทั้งจุ่มทั้งบานแล้วครับ เพิ่นสิบ่ทันออกหมู่ใหญ่ แม่โปมันเหรอวะ เรื่อยๆ ครับ หวานครับ
โอ้ นี่แหละ
เกือบไปทั้งเพิ่นแล้ว นั่นแหละ ดอกงามๆ เลยครับ อู้ย บ่ย่างหนาเลย โอ้ เห็ดกอครับ สี่ดอกกำลังงามเลย ดอกใหญ่ๆ เลย บานเพอเวอร์ จุ่มหน่อยเพิ่น ดอกนี้กำลังสวย อีกดอกครับ พ้อไข่เขียวครับ สี่ห้าดอก ไข่เขียวต่างหากเด้อครับ ชาเขียวต่างหาก ปาน หอมคือกันครับ ไข่เขียว ไข่เขียวดง อู้ ดอกนี้เฒ่าเอาบ่ได้ บานแล้วครับ ทั้งถือว่าได้ ไข่เขียว เผิ้งหวานดอกนี้กำลังงามเลยครับ หมู่อยู่ไสน้อ ประมาณเห็ดไข่เขียวแล้วครับ ไข่เขียวดงคะนา อุ้ย เหยียบเอาเจ้าของเป็ดเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เหยียบเอาจนเป็ด ไข่เขียวครับ ไข่เขียว งามๆ เลย ไข่เขียว ไข่เขียว
นี่ก็เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียว บานงามๆ สองแม่ลูก อู้ เจ้าของเพิ่น แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน สี่ดอกงามๆ ครับ ตูมงามๆ อุ้ย ดอกงามๆ เลยครับ ชาเขียว
แค่ตุ่มมัน
นี่ คนละอย่าง หนึ่งชาเขียว หนึ่งเห็ดไข่เขียว หมานเห็ดปวกขาขนอีกแล้วครับ หมู่นี้สามครับ ปวกขาวขาขน เลยบ่มีหมู่ ครับ ปวกขาขนอีกแล้วครับ หมู่นี้สี่ หมู่หนึ่งสามดอก ตัวนี้เจ้าของเพิ่นกินนำเด้อครับ ปวกขาวขาขน กายก็ได้มาหอบขาวใหญ่อยู่ครับ เห็ดอุ่งนกก็มาแล้วครับ อ่อนแกงแซ่บครับ ชนิดนี้ ปกติออกหมู่ใหญ่นี่เพิ่งเริ่ม กอแดงหมู่นี้สามดอกครับ
เตรียมกลัวสิ
ความหมานของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าคะนา ถือว่าเห็ดกำลังออก ออกทุกอย่างเลยครับ
ออกสู่เห็ด
เห็ดรวมก็มี อุ่งนกได้ก็มา ชาเขียวก็มา ไข่ขาว ไข่เขียวมาหมด เผิ้งขาลายก็เริ่มมาแล้วครับ ขาลายเลือด เป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้ว นี่ก็ตาพิมพ์เห็ดไข่เขียวดอกงามๆ หมานกันทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ตาเพ็งขยันมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คลิปหน้า สวัสดี พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ
เรานะครับ
กลับบ้านแล้ว
ตาแหนบมา
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่